วิธีวัดไซส์เสื้อผ้าลงขายออนไลน์ 1. การวัดรอบหน้าอก ใช้สายวัดนะครับ ฝั่งที่เป็นนิ้ว วัดรอบหน้าอกใต้รักแร้นะครับ ได้หน้าผ้าอยู่ที่ 25 นิ้ว ถ้าเราวัดรอบ ก็คูณ 2 25 เข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็น 50 นิ้วครับ 2. วัดความยาวของเสื้อ จะวัดจากตะเข็บคอลงมาเลย นะครับ ตะเข็บด้านนี้นะครับ ตะเข็บคอลงมา ถึงปลายเสื้อนะครับ 3. วัดรอบแขน หน้าผ้าต้นแขนได้ 7 นิ้วนะครับ คูณ 2 นะครับ หรือว่าเอาสายวัด ม้วนกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะได้ 14 นิ้วรอบแขน 4. การวัดความกว้างของหัวไหล่ จะวัดจากทางด้านหลังของเสื้อ ฝั่งหนึ่งไปถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 20 นิ้วครับผม 5. การวัดความยาวของแขนเสื้อ วัดปลายหัวไหล่นะครับ จนถึงปลายแขนเสื้อเลย วิธีวัดไซส์กางเกง 1. วัดเอวกางเกงก่อนยืดและหลังยืด กางเกงตัวนี้ก่อนยืดอยู่ที่ 18 นิ้ว ถ้าเราวัดอ้อมมาด้านหลังคูณ 2 กางเกงตัวนี้เอวก่อนยืดอยู่ที่ 36 นิ้ว หลังยืดกางเกงตัวนี้ยืดได้ 50 นิ้ว 2. วัดความยาวเป้ากางเกง ให้เราวัดจากด้านบนของกางเกงไปถึงด้านล่างของเป้ากางเกง 4. วัดรอบขาของกางเกง วัดจากเป้ากางเกงรอบขาด้านใน มาถึงด้านนอก ตัวนี้จะได้อยู่ 13 นิ้ว คูณ 2 รอบต้นขาเท่ากับ 26 นิ้ว 5. วัดความยาวของกางเกง ให้เราวัดจากด้านบนลงมาด้านล่าง 16 นิ้ว ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เพจขายเสื้อผ้าสร้างธุรกิจออนไลน์ ถ้าใครยังไม่มีสินค้า แนะนำเพจ Mozy bigsize แฟชั่นเสื้อผ้าสาวอวบ มีระบบ dropship ให้ตัวแทนซื้อสินค้าได้ในราคาส่ง ลองเข้ามาดูนะครับ